กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วไปดูคลิปนี้กันเลย
ลก by Easy Boy มุกเก่าๆภาค สาม อย่าลืมกดไลค์กด sub และเข้าไปดูมุกกินเกลียนกันได้เลย ไปเลย
โอ้โห หายไปนานเลยหวัดดีปีใหม่ทุกคนครับ
สวัสดีปีใหม่ทุกคนครับ
เพื่อนกูมีคำถามอีกแล้วว่ะ
อะไรอีก
ประตูกลัวอะไรวะเพื่อน
กลัวนักดับเพลิงมั้งเพราะนักดับเพลิงชอบพังประตู
ไม่ใช่ว่ะ
แล้วกลัวอะไรวะ
กลัวไฟ เพราะว่าประตูหนีไฟ มันหนีไปเพราะว่ามันกลัวไงล่ะ
ถึงจะผ่านไปนานมุกมึงก็ยังเสียวเหมือนเดิม
อะไรใหญ่กว่าสตรอเบอรี่วะ
อะไรวะ
สตรอเบอร์เรอไง มันอัมเบอร์เรอเลยนะมันก็ใหญ่กว่าดิ
แล้วอะไรใหญ่กว่าหน้ามึงวะ
อะไรวะเพื่อน
ส้นตีนกูนี่ไง
เรื่องอะไรจะทำให้นายหงุดหงิดวะเพื่อน
ก็น่าจะเป็นสอบตกเกรดไม่ดี หรือว่ารถติดมั้ง
ไม่ใช่ว่ะ
เรื่องอะไรวะ
เรื่องอะไรผมจะบอกคุณล่ะ กูไม่บอกมึงหรอก <laughs> ฮิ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 
โอ้ย
ช่วงเนี้ยดูแลตัวเองดีๆนะเพื่อน
ทำไมวะ
เพราะเราอยากให้แกเป็นบาส
ทำไมกูต้องเป็นบาสวะ
เพราะเราจะได้เป็นห่วง เอ้ยเขินไหมล่ะ เขินไหมล่ะ
กูเป็นผู้ชายเพื่อน
มีเพื่อนใหม่มาแนะนำเพื่อน
ใครวะ
น้องสมศรีเพิ่งย้ายมาสดๆร้อนๆเลย
สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีครับคุณสมศรี คุณเป็นอะไรกันกับไอ้หมอนี่เหรอครับ
ให้เพื่อนถามดีๆหน่อย เขาน่ะจะเป็นแฟนกูนะเว้ย
เป็นเพื่อนกันค่ะ
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ
<laughs> เจ็บทำไมฝรั่งชอบบินมาไทยวะเพื่อน
เพราะอากาศมันร้อนอะบ้านเขามันหนาว อากาศอุ่นๆเนี่ยเออเขาน่าจะชอบ
ไม่ใช่ว่ะ
แล้วทำไมเขาถึงมาวะ
เพราะถ้าเขาเดินมามันก็จะนานไง เขาก็เลยบินมา
มึงรู้จักแอฟริกาไหม
รู้จักเพื่อน
นั่นแหละกูจะส่งมึงไป
ถามหน่อยเพื่อน
ว่า
พระชอบโทรโทรศัพท์วันไหนวะ
มันก็โทรได้ทุกวันไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ว่ะ
แล้ววันไหนวะ
วันพุธ
ทำไมอ่ะ
เอ้าก็พุธโทรพุธโทรไง ก็โทรทุกวันพุธเลยอ่ะ
เดี๋ยวกูจะโทรแจ้งตำรวจมาจับมึงวันนี้แหละ
อาชีพไหนวะเพื่อนที่พูดว่าหลายหัวดีกว่าหัวเดียว
อาชีพอะไรวะไม่เคยได้ยินเลย
ก็ช่างตัดผมไง ก็ถ้าได้ตัดหลายๆหัวมันก็จะได้เงินแล้วก็จะรวยไง
กูตัดเพื่อนกับมึงได้ไหมเนี่ยมันกวนตีนเกิน
เซอร์ไอแซคนิวตันเขารู้อะไรตอนแอปเปิลตกใส่หัวเขาวะ
เขาคิดทฤษฎีแรงโน้มถ่วงทำให้เกิดทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์มากมายทำให้โลกเราพัฒนาไงล่ะ
ไม่ใช่ว่ะ
แล้วเขาคิดอะไรได้วะ
เขาคิดว่าเขาควรไปนั่งตรงอื่น ถ้าเขานั่งตรงนี้แอปเปิลตกใส่หัวเขารัวๆแน่นอน
กูจะเอาแอปเปิลยัดปากมึงวันนี้ละมันนี่
ว่ายน้ำท่าอะไรต้องใส่หมวกกันน็อกวะเพื่อน
มันมีด้วยเหรอว่าว่ายน้ำต้องใส่หมวกกันน็อกเนี่ย
มีสิเพื่อน
แล้วท่าอะไรวะ
ถ้าจะบ้า มึงเป็นบ้าแล้วใส่หมวกกันน็อกว่ายน้ำอ่ะ
เออมันก็ถูกของมันว่ะ
นี่น้องสมศรีครับ
ว่าไงคะ
มีแฟนหรือยังครับ อยากจะจีบ
อ๋อไม่มีแฟนหรอกค่ะ
เอ้ยจีบได้ใช่ป่ะ
มีแต่ผัว
มากูถามมึงบ้าง
อะไรวะ
รถโตโยต้ารุ่นไหนคันเล็กสุดวะ
เฮ้ยกูตอบถูกแน่นอน
รถรุ่นอะไร
โตโยต้าอันติด
ทำไมวะ
ก็โตโยต้าอันติดเดียวอ่ะมันอันติดเดียวอ่ะมันก็เลยเล็ก
โอ้อะไรวะเหลี่ยมวะ
นี่น้องสมศรีครับ
ว่าไงคะ
พี่คิดถึงหนูทุกคืนเลยนะ
อ๋องั้นเหรอคะ
ใช่แทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยอ่ะพี่ควรทำยังไงดีอ่ะ
ก็ไปนอนสิคะหรือมาหาแม่
เอ้าอีนี่ไก่อะไรเป็นฆาตกรวะเพื่อน
ไก่อะไรมันจะมาฆ่าคนได้วะ
มีนะเพื่อนมีนะ
แล้วไก่อะไรวะ
ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง เนี่ยมันจิกเด็กตุยเลยนะเว้ย
เดี๋ยวกูจะสั่งไก่ เค เอฟ ซี ไปกัดตูดมึง
ให้เพื่อนน้องสมศรีกวนตีนกูอ่ะ
เออแล้วทำไมวะจะไปจีบทำไมอ่ะเขามีแฟนแล้วอ่ะ
เออก็กูอยากจีบเขาอ่ะกูควรทำยังไงอ่ะ
ทำใจเพื่อน
เออมึงไม่ช่วยกูเลยอ่ะ
มึงกวนตีนกูเกินไปกูกวนตีนมึงกลับไง <laughs> สะใจโว้ย
เฮ้ยดิเพื่อน
ว่าไง
ถ้านายหายใจไม่ออกนายควรทำยังไงวะ
เฮ้ยก็รีบไปหาหมอดิหายใจไม่ออกขนาดนี้เรื่องใหญ่เลยนะเว้ย
ไม่ถึงกลับไปหาหมอหรอกมั้ง
แล้วต้องทำยังไงวะ
ก็หายใจเข้าไง มึงหายใจออกจนหมดปอดแล้วมึงจะหายใจออกอีกได้ยังไงมึงต้องหายใจเข้าสิ
เดี๋ยวมึงจะหมดลมหายใจวันนี้มึงเห็นกำปั้นแขนกูไหมมึงเห็นไหม
คำถามสมมุติมีรถจักรยานอยู่หนึ่งคันนายกเป็นคนนั่งหน้านายขอเป็นคนนั่งกลางนายคอเป็นคนนั่งหลังแล้วใครจะเป็นเจ้าของรถจักรยานวะ
ก็นายกดินายกนั่งหน้าก็ต้องเป็นคนปั่น
ไม่ใช่ว่ะ
แล้วนายขอกับพ่อเหรอ
ไม่ใช่ว่ะ
แล้วใครวะ
สมมุติไงมึงอ่านคำถามดีๆกูบอกว่าสมมุติมีรถจักรยานอยู่หนึ่งคันนี่มึงไม่อ่านคำถามใช่ไหมเนี่ย
โอ้กูหัวจะปวด
ถามหน่อยเพื่อนถ้ารถสิบล้อชนกับเครื่องบินมึงว่ามันจะเป็นอะไรวะ
โอ้ยมันก็เป็นอุบัติเหตุครั้งใหญ่เลยแหละน่าจะขึ้นข่าวหน้าหนึ่งเลย
ไม่ใช่ว่ะ
แล้วมันจะเป็นอะไรวะ
เป็นไปไม่ได้ รถสิบล้อบ้านพ่อมึงบินอยู่บนฟ้า
เอ้ามึงกวนตีนกูนี่หว่า
นักกีฬาเขาเกลียดอะไรมากที่สุดวะ
ก็น่าจะเป็นพื้นสนามไม่ดีหรือว่าการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรม
ไม่ใช่ว่ะ
แล้วเขาเกลียดอะไรวะ
สถิติไง
ทำไมเขาถึงเกลียดสถิติวะ
ก็เห็นนักกีฬาทุกคนจ้องจะทำลายสถิติทุกคนเลยอ่ะแสดงว่านักกีฬาไม่ชอบสถิติแน่นอน
กูก็ไม่ชอบมึงด้วย
ปลาอะไรเข้าวัดไม่ได้วะเพื่อน
ปลาอะไรวะเข้าวัดไม่ได้มันก็เข้าได้ทุกปลาหรือเปล่าวะมึงอย่าบอกนะว่าเป็นปลายุทธ
ไม่ใช่ว่ะ
แล้วปลาอะไรวะ
ปลาก้อนขี้ใส่หัวเจ้าอาวาสมึงไม่มีสิทธิ์เข้าวัดได้เลยอ่ะ
เออเป็นกูกูก็ไม่ให้เข้าอ่ะ
ปลาอะไรชื่อยาวที่สุดวะเพื่อน
ปลาออฟฟิศไงล่ะชื่อทางวิทยาศาสตร์มันยาวมากๆเลยอ่ะ
ไม่ใช่ว่ะ
แล้วปลาอะไรวะ
ปาเจราจาริยาโหนตีอูนุตตาลานุสาสกาดูดิชื่อยังยาวเลย
เดี๋ยวกูจะปารองเท้าใส่หน้ามึงเดี๋ยวนี้แหละ
ขนมอะไรวะทั้งแข็งทั้งหนัก
ขนมเปียกปูนมั้งมันน่าจะโดนปูนแล้วมันก็หนัก <laughs> กวนๆ
ไม่ใช่ว่ะ
แล้วขนมอะไรวะ
ขนมครกมึงเคยเข็นครกขึ้นภูเขาไหมครกมันหนักไหมทั้งแข็งทั้งหนักเลยอ่ะ
โอ้มึงเหลี่ยมแล้วเนี่ยแล้วทำไมขนมเปียกปูนกูมันไม่หนักวะ
เพราะปูนมึงยังไม่แห้งนี่น้องสมศรีพี่ซื้อของมาฝาก
โอ้ยขอบคุณมากๆค่ะ
ตอนเนี้ยพี่เป็นอะไรกับน้องนะ
ตอนแรกจะให้เป็นแค่เพื่อนตอนนี้เปลี่ยนสถานะแล้ว
เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ
เป็นเพื่อนสนิท
โอ้ยเจ็บไปทั้ง
ถ้ามึงพูดอย่างนี้มึงเอามีดมาจิ้มกูเลยดีกว่าผักอะไรอยู่ได้ตั้งสิบสองเดือนวะเพื่อน
ผักอะไรวะมันจะอยู่ได้นานขนาดนั้นน่ะน่าจะเป็นพวกแครอทมันฝรั่งมั้ง
ไม่ใช่ว่ะ
แล้วผักอะไรวะ
กะหล่ำปีมันอยู่ได้เป็นปีเลยนะเพื่อน
แต่มึงน่าจะไม่อยู่ได้ถึงวันพรุ่งนี้เพราะกูจะกระทืบมึงก่อน
อาชีพอะไรชอบเสียงดังโวยวายวะเพื่อน
น่าจะเป็นแม่ค้าแถวตลาดนั่นมั้งเขาต้องใช้เสียงดังอ่ะเพราะว่าเขาอยู่ในตลาด
ไม่ใช่ว่ะ
อาชีพอะไรวะ
เอะอัครราชทูตคือแบบได้ยินชื่อก็รู้สึกว่าเสียงดังเลยอ่ะเอะอะอะ
โอ้ยกูอยากโวยวายแท้ตอนนี้
นี่น้องสมศรีพี่ยอมแพ้แล้วพี่ไม่จีบหนูแล้ว
เอาทำไมล่ะว่าจะเลื่อนขั้นสถานะจากเพื่อนสนิทกลายเป็นอย่างอื่นอะ
อย่างอื่นนี่คืออะไรเหรอบอกหน่อยสิ
เป็นพี่น้อง
โอเคกูไปละอาชีพอะไรว่าพลิกไปพลิกมา
ก็น่าจะเป็นฟรีแลนซ์มั้งรับบางงานบางงานก็ไม่รับบางเดือนก็ไม่มีงานบางเดือนก็มีงาน
ไม่ใช่ว่ะ
แล้วอะไรวะพลิกไปพลิกมา
คนขายหมูปิ้งคนขายปิ้งไก่ไงถ้ามึงไม่พลิกมันก็ไหม้ดิ
งั้นช่วยพลิกตัวหน่อยได้ไหม
ทำไมวะ
กูจะถีบมึงวันนี้แหละ
ปูอะไรไม่มีกระดองวะเพื่อน
มันมีด้วยเหรอว่าปูที่ไม่มีกระดอง
มีสิ
ปูอะไรวะ
ปูอัดไงมันห่อถุงพลาสติกมาเลยอ่ะสีส้มๆอ่ะ
กูอยากจะอัดหน้ามึงเหลือเกินปูไม่ต้องอัดแล้วกูอัดหน้ามึงแทนได้ไหม
โอ้โอเพื่อนเรามาดีกันนะฉันกวนตีนนายมากเกินไปอ่ะ
เฮ้ยค่อยยังชั่วหน่อยได้พักสมองสักที
แล้วผักอะไรอยู่ในวัดวะเพื่อน
ผักอะไรอีกอยู่ในวัดน่ะ
ผักกาดมั้งไม่ใช่ว่ะ
แล้วผักอะไรวะ
ผักชีมึงเห็นไหมขาวๆเดินไปเดินมาเต็มวัดเลยอ่ะผักชีแน่นอน
กูจะหนีไปบวชละ
มันอะไรวะเพื่อนมีธรรมะธรรมโมในจิตใจ
มันอะไรวะ
ก็มันเทศไงเพื่อนมันเทศที่ที่แปลว่าเทศนาน่ะ
มุกเสี่ยวอ่ะ
ผลไม้อะไรวะเพื่อนถ้าเติมวอแหวนลงไปตรงกลางมันจะเหม็นทันที
เอผลไม้อะไรนะองุ่นหรือเปล่าองุ่นน่ะ
ไม่ใช่ว่ะ
มะละกวาหรือเปล่า
ไม่ใช่ว่ะ
แล้วอะไรวะ
ก็ส้มไงถ้าเติมวอแหวนใส่ตรงกลางมันก็จะกลายเป็นส้วมเหม็นเลย
เฮ้ยกูก็เหม็นเหมือนกันว่ะ
เหม็นอะไรวะ
เหม็นขี้หน้ามึงอ่ะ
อันนี้คืออะไรบางทีก็ใหญ่บางทีก็เล็กบางทีก็เปียกบางทีก็แห้ง
โอ้โหอะไรมันจะไปครบชุดขนาดนั้นวะ
ก๋วยเตี๋ยวไงมีทั้งเส้นเล็กเส้นใหญ่บางทีก็เปียกบางทีก็แห้งน้องสมศรีครับ
ว่าไงคะ
สีอะไรที่สาวๆกลัวครับ
สีอะไรอ่ะไม่รู้จักเลยอ่ะ
ก็สีแหบไง น้องอย่าไปผวนนะอย่าไปผวนเด็ดขาดนะ
โอเคหนูจะไม่ผวน
นี่เพื่อนหมาอะไรอยู่บนสวรรค์วะ
หมาตัวไหนมันจะไปอยู่บนสวรรค์วะเนี่ย
ก็หมาเทวดอยไงมึงอย่าผวนนะเพื่อนมึงอย่าผวนนะ
มึงห้ามกูไม่ทันแล้วล่ะ
เอาล่ะเข้าสู่คำถามที่คลาสสิกใครหน้าตาดีที่สุดวะเพื่อน
คนกดไลค์คลิปนี้ไง
ไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่
แล้วใครอ่ะ
คนที่กด sub กดไลค์กดแชร์และก็คอมเมนต์คลิปนี้เป็นคนที่หน้าตาดีที่สุด
ใช่แล้วถ้าทำทุกอย่างคุณจะเป็นคนที่หน้าตาที่ดีที่สุดในโลกเลยคอมเมนต์เลยกดไลค์เลยกด sub เลยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ